กขยี่สิบเก้าข้าวอายุสั้นต้นแข็งใบตั้งรวงยาวผลผลิตสูงเฉลี่ยแปดร้อยกิโลกรัมต่อไร่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอດໍาผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำพาทุกท่านมารู้จักกับพันธุ์ข้าวกขยี่สิบเก้าข้าวอายุสั้น สำหรับนาปีและนาปรังนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ประสนด้วยนะครับ สำหรับฤดูนาปีก็ผ่านพ้นไปนะครับพี่น้องก็อาจจะมองหาพันธุ์ข้าว ที่เหมาะกับนาปรังนะครับข้าวอายุสั้นนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำพาทุกท่านมารู้จักกับ พันธุ์ข้าวกขยี่สิบเก้าข้าวอายุสั้นนะครับที่ เหมาะกับ พื้นนาภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างเขตชลประทานนะครับสำหรับข้าวกขยี่สิบเก้าซึ่งกรมการข้าววิจัยพัฒนาไม่หยุดยั้งนะครับ ซึ่งพันธุ์ข้าวกขยี่สิบเก้าเป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสงอายุเก็บเกี่ยวเก้าสิบเก้าวันในฤดูนาปรังและหนึ่งร้อยสามวันในฤดูนาปลี ทรงกอตั้งต้นแข็งไม่ล้มง่ายใบสีเขียวเข้มใบธงตั้งตรงรวงแน่นปานกลางคอรวงยาวเมล็ดข้าวเปลือกสีฟาง ขนสั้นระยะพักตัวของเมล็ดพันธุ์ประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ข้าวกล้องสีขาวเป็นท้องไข่น้อยรูปร่างเรียวเมล็ดข้าวเปลือกยาว คูณกว้างคูณหนา เก้าจุดห้า คูณ สองจุดหก คูณ สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรเมล็ดข้าวกล้องยาว เจ็ดจุดสาม คูณ สองจุดสอง คูณ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรปริมาณอะมิโลสสูง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลผลิต ของข้าวกข ยี่สิบเก้าประมาณแปดร้อย ถึงแปดร้อยเจ็ดสิบหกกิโลกรัมต่อไร่ลักษณะเด่นอายุสั้นมีอายุเก็บเกี่ยว ที่สั้นคือเก้าสิบเก้าวันนั่นเอง ค่อนข้างต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในภาคเหนือตอนล่างและโรคขอบใบแห้ง มีปริมาณธาตุเหล็กในข้าวกล้อง สิบห้าจุดเจ็ด มิลลิกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัมในข้าวสาร หกจุดเจ็ด มิลลิกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัม ซึ่ง แต่สำหรับข้าวกข ยี่สิบเก้านั้นนะครับไม่เหมาะกับฤดูนาปังในช่วงหน้าหนาวนะครับ ไม่ควรปลูกในช่วงกลางเดือนกันยายนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนซึ่งมีอากาศเย็น อาจทำให้เมล็ดลีบมากผลผลิตต่ำสำหรับหน้าหนาวนะครับสำหรับกขยี่สิบเก้า และอ่อนแอต่อเพียกระโดดสีน้ำตาลในเขตจังหวัดนครปฐมปทุมธานีราชบุรีและฉะเชิงเทรานะครับสำหรับ ในสี่จังหวัดนี้นะครับ จะอ่อนแอต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ พื้นที่ที่แนะนำ การปลูกนะครับ พื้นที่ ชลประทานภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบนที่ต้องการข้าวอายุสั้นโดยเริ่มปลูกในเดือนสิงหาคม ธันวาคมและเมษายน หรือสำหรับปลูกหลังถูกน้ำท่วมในฤดูฝนและสามารถปลูกและเก็บเกี่ยวได้สองครั้งในฤดูนาปังก่อนถูกน้ำท่วมนั่นเองนะครับสำหรับข้าวกขยี่สิบเก้าหรือชัยนาทแปดสิบเป็นข้าวเจ้าผู้ผสมสุพรรณบุรีหกสิบ ไอ อาร์ สองเก้าหกเก้าสองขีดเก้าเก้าขีดสามขีดสองขีดหนึ่ง ไอ อาร์ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแปดขีดหนึ่งเก้าขีดสองขีดสาม ผสมสามทางระหว่างลูกผสม ขั้วที่หนึ่งของเมล็ดพันธุ์ สุพรรณบุรีหกสิบนั่นเองนะครับซึ่งเปรียบเทียบผลิตภายในสถานีวิจัยข้าวชัยนาท และทดสอบที่ศูนย์วิจัยพิษณุโลกศูนย์วิจัยลพบุรีและศูนย์วิจัยข้าวชัยนาท ปลูกทดสอบ เข้าทดสอบเสถียรภาพผลผลิตที่ศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกแพร่อุบลราชธานีสกลนครสุรินทร์ปทุมธานีสุพรรณบุรีพัทลุงคลองหลวงราชบุรีชัยนาทลพบุรีและฉะเชิงเทราคัดเลือกเข้าทดสอบผลผลิตในนาเกษตรกรในจังหวัดพิษณุโลกอุตรดิตถ์พิจิตรสุโขทัยชัยนาทสิงห์บุรี การรับรองกรมการข้าวได้รับรองพันธุ์กขยี่สิบเก้าหรือชัยนาทแปดสิบ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่บ่าวซนแนะนำพันธุ์ข้าวกขยี่สิบเก้าสำหรับนาปีและนาปรังนะครับเป็นข้าวอายุสั้นนะครับสำหรับพื้นที่ที่ ต้องการเก็บเกี่ยวก่อน น้ำหลากนะครับก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับข้าวกข ยี่สิบเก้าเป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสงปลูกได้ตลอดปีนะครับ ในฤดูนาปังทำได้สองครั้งเลยทีเดียวนะครับสำหรับนาปังนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ